มึงเบิ่งดีๆนะบักปีชาอาจหาร บักประนั่นอาจหารทีมึงอะ ข้างโรงเรียนมันกอย ส่งบักคู่แหล่บักปีชาอาจหาร มาเรียนหนังสืออยู่สกลนคร เข้าใจว่าลูกไผ่เจ้าของนี่เป็นกะลี เป็นคนค้าประเวณีมา แล้วลูกชายเจ้าของได้เป็นผู้บริหารสี่จังหวัด ของทั้งภาคอีสาน แล้ววันที่นี่พ่อใหญ่พัว วาดโสหา เป็นผู้เฒ่าเก่าผู้เฒ่าแก่เป็นลูกพี่ ลูกพี่พ่อบักซัก ที่มันไปส่งวัดรถมือนี่ เข้าใจไหม แล้วบัก เล่าผัดใกล้สิตายแล้วพ่อใหญ่พัว สุรู้จักบักนั่นปะ บ่แมน บักเด็กน้อยราชภัฏสกลอุดรบ่แมนอุดรธานี เอาภาพออกมาที่กูไปเบิ้งนั่นละ ที่ว่ามันถือตีจนพิการเข้าใจไหม พี่น้องมันมาขายของอยู่นี่ บักลั่นอยู่ตลาด บรรทัดเข้าใจไหม แล้วบัดที่นี่บักปะนั่นอาจหารนักกวนตีนพ่อใหญ่พัววาดโสหา ที่ขายให้สางอีสาน สางอีสานนี่ อยู่ทางเขาทางออก อ่าอุดรธานี ซ้ายมือ เดี๋ยวนี้อยู่หัวสะพานมันโกย ได้มีปัญหากันเข้าใจไปเพราะว่าบักปีศาจหารน่ะ มีสัญญากันกับพ่อใหญ่พัววัดโสหาว่า ถ้าได้เป็นใหญ่เป็นโตให้ส่งกัน ส่งกัน เงินที่ส่งเรียนน่ะขึ้นให้พ่อใหญ่พัววัดโสหา แล้วที่นี่บักสกไกประสงค์ใดน่ะ ก็เลยอยากมาเข้ามาสัวเข้าใจไหมเขาเอิ้นว่าเด็กน้อย บ่รู้จักอีหยังติเก้น่ะเวลาเว้าความอยู่เฮียนผู้ใหญ่บ้านกันยาสีพ่วงเนี่ย มีแต่วัยรุ่นบันโกยทั้งหมดนำทีมโดยกู เข้าใจไหม ถ้าตีกันอยู่ในวัดบ่แม่นตีกันอยู่ในบ้านเฮียนผู้ใหญ่กันยาสีพ่วงเนี่ย มึงบ่ได้ออกบ้านแล้วมึงบ่ได้เกิดเข้าใจไหมบักปะนั่นอาจหารบักคุ้ยเอ้ย